Shopee Candy ด่านที่หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้าก่อนนะครับผม เก้าลูกกลิ้งสีน้ำตาลกับยี่สิบบล็อกเด็กน้อยที่ต้องทำลายให้มายี่สิบสาม move จัดไป ว้าว กงจักรหลากสี โอ้โห จะรั่วสิครับ อือหือ จัดไปสิครับ โอ้โห แทบจะไม่เป็นประโยชน์เลย ปาติโท อย่างนี้ค่อยเป็นประโยชน์หน่อยนะครับ อืม เป็นประโยชน์อีกหนึ่งครั้ง อือหือ สิบสองมูฟนะครับ กับสองเด็กน้อยตอนนี้ สองเด็กน้อยแล้วก็มีกระดึบด้วย ต้องหาปลาน้อยซะแล้ว จัดการให้ฝั่งนี้ไปก่อน ปลาน้อยดีกว่าครับแน่นอน จะรวดแน่นอนกว่านะครับ อือหือ ปลาน้อยอีกหนึ่ง ปลาน้อยอีกหนึ่ง เอ้า ปลาน้อยก็จะรวดจัดไป ปลดปล่อยลูกกลิ้งเสียมตานะครับ อือหือ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม ไม่ยากนะครับด่านนี้ จัดไป